จังหวัดเลยค่ะ เพิ่นก็ขอความร่วมมือเนี่ยประชาชนที่บ่มีความจำเป็นที่จะเดินทางไปที่บ้านปากภูนี่ค่ะให้งดเลย
ค่ะ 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 งด
ส่วนผู้ที่อยู่ในบ้านนี่ค่ะ จะเข้าจะออกก็ยังได้อยู่แต่ว่าต้องติดต่อเจ้าหน้าที่
ต้องลงชื่อ
ต้องลงชื่อ
อืม ค่ะ
ออกไปไส
สิไปไสไปเฮ็ดอีหยังไปจักมื้อ มื้อใดเมือมาจั่งซี้แม่นบ่
ไป ออกไปจักชั่วโมงจะกลับมาจักชั่วโมงนี่ค่ะ
อืมค่ะ
เนี่ยเพิ่นก็ควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ค่ะ ซึ่งผู้สื่อข่าวค่ะก็ลงพื้นที่ไปที่หมู่3บ้านปากภูตำบลเมืองอำเภอเมืองนี่แหละค่ะ
ค่ะ
หลังจากมีหนังสือด่วนปิดหมู่บ้านแล้วก็บรรยากาศในหมู่บ้านพอสั่งปิดนี่ก็เงียบเหงากว่าซุมื้อค่ะเพราะว่าเพิ่นสั่งปิดเนาะ
ค่ะ
ก็
แม่น
คล้ายๆกับหมู่บ้านร้างเพิ่นว่าจังซั่นจากการที่เพิ่นลงพื้นที่เนี่ยหมู่บ้านนี่ก็มีทางเข้าออก3ทางค่ะแล้วก็ทางอำเภอเมืองเลยนี่ก็ส่งเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองส่งชรบหมู่บ้านไปตั้งเต็นท์
อืม ค่ะ
ตั้งเต็นท์ให้ลงชื่อเข้าออกค่ะเพราะว่าบ่อนุญาตให้คนภายนอกเข้ามา
ค่ะ ค่ะ
ผู้ใดบ่มีความจำเป็นห้ามเข้า
แม่น
ค่ะ ส่วนชาวบ้านที่อยู่อาศัยในหมู่บ้านนี่ค่ะทางอำเภอทางสาธารณสุขจังหวัดเลยเนี่ยเพิ่นก็ขอความร่วมมือค่ะผู้ใดต้องออกไปเฮ็ดงาน
ค่ะ
ต้องลงชื่อค่ะ
ค่ะ
เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่กระจายของโควิด -19 ลงชื่อในการเข้าออกเข้ามาเลิกงานกลับมาก็ต้องมาลงชื่อกลับมาแล้วจังซี่นะ
แม่น ค่ะ ค่ะ ต้องช่วยกันเนาะช่วงนี้จะอาจสิรู้สึกอึดอัดแด่จักหน่อยบางคน
แม่นค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเราก็ต้องช่วยกัน
ค่ะซึ่งท่านนายปรีชากัลยาอายุ70ปีค่ะซึ่งก็เป็นชาวบ้านบ้านปากภูหมู่ที่3นี่ล่ะเพิ่นเล่าให้ฟังค่ะว่าเมื่อคืนนี่มีเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองค่ะพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สาธารณสุขก็มีการประชุมภายในหมู่บ้าน
ค่ะ
มาให้คำแนะนำมาบอกวิธีป้องกันการติดเชื้อไวรัส19โควิด-19นี่ล่ะค่ะ
อืม แม่นค่ะ
แล้วก็มีคำสั่งปิดหมู่บ้านเพราะว่าเพิ่นพบว่ามีนักมวยในหมู่บ้านค่ะติดเชื้อโควิด -19 นี่คือสาเหตุที่ปิดหมู่บ้านติดเชื้อแต่ว่าบ่แสดงอาการค่ะ
อื ม ค่ะ ค่ะ
ในหมู่บ้านนี้ส่วนหลายก็เป็นข้าราชการที่เกษียณแล้ว
ค่ะ
มีผู้หาเช้ากินค่ำนี่ก็มีอยู่แต่บ่หลาย
ผู้เฒ่านี่กลุ่มเสี่ยงเดะ ผู้เฒ่าค่ะ
แม่นค่ะผู้สาวนี่กลุ่มเสี่ยงเลยปกติทุกมื้อก็จะมีคนเข้าออกค่ะแต่ว่ามื้อนี้ก็เงียบเหงาแน่
ค่ะ
เพราะว่ามีเจ้าหน้าที่ชรบคอยตรวจบ่ให้ผู้เกี่ยวข้องเข้ามาในหมู่บ้าน
ค่ะ
ส่วนคนในหมู่บ้านค่ะสิออกไปไสนี่เพิ่นก็ให้ลงชื่อมีชาวบ้านบางคนก็ย้านค่ะแต่ว่าก็เข้าใจแล้วก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
จ้ะ แม่น แม่นค่ะ ทางฝั่งท่าอากาศยานจังหวัดเลยเนาะค่ะ นายประมวลอินทวงศ์ผู้อำนวยการท่าอากาศยานจังหวัดเลยเพิ่นก็ได้บอกว่าทางสนามบินนี่มีมาตรการที่เข้มงวด มีการตรวจวัดไข้ทั้งหมด3จุดเนาะค่ะ คือผู้โดยสารขาออกต้องได้รับการตรวจผู้ที่สิออกเนี่ยต้องได้รับการตรวจ
ก็ต้องตรวจคือกัน
ย้ำที่ย่างเข้ามาในสนามบินปุ๊บนี่ต้องตรวจเพิ่นเลยเนาะค่ะ
ค่ะ
แล้วเข้าไปอาคารก่อนขึ้นเครื่องนะคะ
ค่ะ
ก็ต้องตรวจอีกจุดหนึ่ง ส่วนผู้โดยสารที่เดินทางมาจากกรุงเทพนี่เพิ่นบอกว่ามีถึงมื้อละประมาณ300คนต่อ3เที่ยวบินเลย แปลว่าตกเที่ยวละ100 คนที่มาจากกรุงเทพเนาะค่ะ
ค่ะ เที่ยวละ 100 คน
เพิ่นบอกว่าต้องตรวจทุกคน รวมไปถึงเจ้าหน้าที่สนามบินก็บ่เว้นนำ
ค่ะ
ต้องเข้มงวดเลยเนาะค่ะเนาะ สถานีขนส่งจังหวัดเลยนี่เพิ่นบอกว่าบรรยากาศเงียบเหงาแด่จักหน่อยเนาะค่ะ ตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมา มีผู้โดยสารเดินทางมาจากกรุงเทพนี่ มาฮอดจังหวัดเลยนี่ก็จริงๆแล้วก็เป็นปกติเนาะแต่ว่าผู้โดยสารที่เดินทางขาทั้งเข้าทั้งออกนี่ต้องได้รับการตรวจวัดไข้ทุกคนก่อนขึ้นรถโดยสาร
ค่ะ ค่ะ
ส่วนผู้โดยสารเทิงรถนี่ผู้สื่อข่าวบอกว่าเป็นห่วง บ่ค่อยอยากใส่หน้ากากอนามัยกันปานใด ขึ้นไปนั่งแหย่ๆกันนี่ อยู่นำที่นั่งนี่
ค่ะ
ใกล้กว่าเฮาสองคนใกล้กันอีก บ่ใส่หน้ากากอนามัย
อันนี้ก็ต้องระวังค่ะ
เนาะค่ะ อันนี้
ที่จริงแต่สุขภาพแข็งแรง แต่ว่าต้องไปในที่ชุมชนหรือว่าเดินทางโดยรถสาธารณะแบบนี้ ใส่หน้ากากผ้าก็ยังดีค่ะ
จำเป็นเนาะ